วันนี้ BOOYAA จะมาสปอยหนังเรื่อง สงครามเกมคนอัจฉริยะ Ready Player One ภาพยนตร์เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี สองพันสี่สิบห้า ช่วงที่มีวิวัฒนาการก้าวล้ำทันสมัย แต่โลกกลับวุ่นวาย และผู้คนต้องมาอาศัยอยู่ร่วมกันในสถานที่คับแคบ สิ่งเดียวที่ทำให้ทุกคนใช้ชีวิตต่อไปได้ กลับกลายเป็นเกมบนโลกจำลองเสมือนจริงในเครื่องเล่น วี อาร์ ที่เรียกกันว่า The Oasis ถูกสร้างขึ้นโดยชายที่มีชื่อว่า James Halliday เพียงแค่คุณสวมอุปกรณ์แว่นตา คุณก็จะสามารถเข้าสู่โลกของเกม ที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ได้ จะหน้าตาแบบไหน แต่งตัวอย่างไร จะเป็นแบทแมนหรือคิตตี้ก็ย่อมเป็นได้ จะจีบสาว จะเล่นคาสิโน หรือแม้กระทั่งเช่าโรงแรมม่านรูดเพื่อหลับนอน คุณก็สามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้ แถมยังสามารถหาเงินในเกม เพื่อนำไปซื้อของหรือไอเทมในเกมได้อีกด้วย และที่ perfect สุดๆก็คือ ทุกคนต่างไม่สามารถรู้ตัวตนที่แท้จริงของกันและกันได้ หากไม่บอกชื่อตัวเอง ซึ่งไม่มีใครบอกกันแน่ๆแต่วันหนึ่ง The Oasis ต้องกลับกลายมาเป็นสมรภูมิเดือด เมื่อผู้สร้างเจมส์ ฮัลลิเดย์เสียชีวิตลง พร้อมทิ้งทรัพย์สินสมบัติมหาศาลและอำนาจในการควบคุม The Oasis ให้กับคนแรกที่สามารถพิชิตกุญแจ สาม ดอก เพื่อเปิดประตูสู่ไข่อีสเตอร์ที่เขาซ่อนไว้ในเกม จึงทำให้เกิดเกมแข่งขันที่เกิดขึ้นในทั่วโลกอย่างดุเดือด แต่ทว่าเวลาผ่านไป ห้า ปี กระดานคะแนนก็ยังคงว่างเปล่า ยังไม่มีผู้ใดสามารถพิชิตกุญแจดอกแรกได้ตัดเรื่องมาที่เวดวัตเป็นชายหนุ่มผู้น่าสงสารที่สูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็ก จึงต้องใช้ชีวิตกับคุณป้าในบ้านหลังเล็กๆ กับลุงบุญธรรมที่คอยกดขี่เขาตลอดเวลา ทางเดียวที่ชายผู้นี้จะมีความสุขได้ก็คือการเล่นเกมใน Oasis ชื่อที่เขาใช้แทนตัวเองในเกมมีว่า Possible เขาใช้เวลาเป็นวันๆไปกับการเล่นเกมนี้ในรถตู้ที่เขาแอบซ่อนอุปกรณ์ต่างๆไว้ ในเกมนี้เวดมีเพื่อนซี้อยู่คนหนึ่ง และพวกเขาไม่เคยได้พบกันในชีวิตจริงมาก่อน ทั้งคู่ตะลุยเกมอย่างจริงจัง แต่ก็ยังไม่เจอสิ่งที่ผู้สร้างซ่อนเอาไว้เสียที จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้พบกับอาร์ทิมิสหญิงสาวสุดเท่ที่มีชื่อเสียงในเกมณจุดแข่งขันแรก นั่นคือการแข่งรถเข้าเส้นชัยที่ต้องขับผ่านอุปสรรคมากมาย ทั้งเส้นทางวิบากเต็มไปด้วยสัตว์ดุร้าย รวมถึงผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ ที่พกอาวุธกันมาครบครัน เพื่อที่จะฝ่าด่านนี้ไปให้ได้ แต่ทว่าครั้งนี้เองก็ไม่มีใครที่สามารถขับผ่านเจ้าคิงคองเข้าประตูเส้นชัยได้ เวดได้ช่วยอาร์ทิมิสมาจากเจ้าคิงคองก่อนที่มันจะจับเธอได้ จากการเจอกันครั้งนี้มันทำให้เวดรู้สึกถูกชะตากับอาร์ทิมิสมาก เวดพยายามค้นหาคำใบ้ต่อเพื่อที่เขาจะได้พิชิตกุญแจได้ โดยที่ไปห้องสมุดเก็บไทม์ไลน์ของเจมส์ฮัลลิเดย์และค้นพบว่าเจมส์เคยกล่าวเอาไว้ว่าให้ถอยหลังกลับไป เมื่อได้คำใบ้นี้เวดก็กลับไปลงแข่งขันขับรถอีกครั้ง ทุกคนออกตัวสตาร์ทไปด้านหน้าหมด มีเพียงเวดผู้เดียวที่ถอยหลังจากจุดเริ่มต้น และมันเป็นจริงตามคำใบ้ เวดได้ขับถอยหลังไปเรื่อยๆ จนเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกของโลก เวดกลายเป็นม้ามืดที่สามารถเอาชนะการแข่งขันได้เป็นคนแรก และเป็นที่โด่งดังในชั่วพริบตา ตามมาเป็นอันดับสองคืออาร์ทิมิสที่แอบเห็นเวดถอยหลังในตอนแข่งขัน เธอจึงทำตามจนเข้าเส้นชัยได้ ทว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆ เพราะไม่ได้มีแค่เวดที่อยากจะชนะเกมนี้ แต่โนแลน มหาอำนาจบริษัทไซเบอร์ ไอ โอ ไอ ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก ก็อยากจะครอบครอง The Oasis เช่นกัน โดยโนแลนมีผู้เล่นกว่าพันคนในบริษัทที่รวมเอาหัวกะทิเอาไว้ เพื่อที่เขาจะได้พิชิตกุญแจทั้งสามดอก เวดจึงตกเป็นเป้าในการซื้อตัวมาเป็นพวก แต่เวดรู้ดีว่าโนแลนไม่มีจรรยาบรรณจึงไม่ต้องการเข้าร่วมกับโนแลน นั่นทำให้เวดตกอยู่ในอันตรายทันที เพราะโนแลนได้จ้างไอร็อกตัวร้ายที่สามารถร่ายเวทมนต์ได้ให้มาคอยขัดขวางเวด เวดเองก็รู้ตัวดีว่าตัวเองไม่สามารถเอาชนะเพียงลำพังได้ เวดจึงต้องคอยร่วมมือกับเพื่อนๆของเขาในนาม The High Five ที่มีอาร์ทิมิสร่วมด้วย ช่วยกันฝ่าด่านต่อไปให้ได้ เวดและอาร์ทิมิสไปพบกันในงานเต้นรำตามคำใบ้ที่สอง ระหว่างนี้เวดรู้สึกดีกับอาร์ทิมิสมากและเชื่อใจเธอ จนบอกชื่อจริงไป แต่อาร์ทิมิสไม่ยอมบอกชื่อตัวเอง ขณะนั้นไอร็อกกำลังแอบฟังพวกเขาคุยกันอยู่ จึงทำให้พวก ไอ โอ ไอ สามารถตามหาเวดในชีวิตจริงได้ เมื่อเวดออกจากเกมและกำลังกลับบ้านไปหาป้า บ้านของเวดถูกระเบิดลง และทำให้คุณป้าและลุงเสียชีวิตทันที หลังจากนั้นเวดได้ถูกกลุ่มคนลักพาตัวไป เมื่อเปิดหน้าออกเวดก็ได้เจอกับซาแมนตาหรืออาร์ทิมิสในเกม และพบเจอกับเพื่อนๆบางคนในแก๊งไฮไฟว์ ซาแมนตาเธอบอกว่าเพราะปานแดงบนหน้าเธอ เธอจึงไม่อยากให้ใครรู้ตัวจริงของเธอ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เวดชอบเธอน้อยลงเลย เวดได้กลับไปที่ห้องสมุดไทม์ไลน์ของเจมส์ฮาริเดย์และได้พูดคุยกับพ่อบ้านที่ดูแลห้องสมุด และได้เกิดการพนันขึ้นว่าเจมส์ฮาริเดย์นั้นเคยเอ่ยชื่อคนรักของเขาเพียงแค่ครั้งเดียว แต่พ่อบ้านก็ไม่เชื่อ สุดท้ายแล้วเวดชนะพนัน พ่อบ้านจึงมอบเหรียญให้เวดเหรียญหนึ่งเป็นของขวัญ เวดและเพื่อนๆได้ช่วยกันออกตามหากุญแจดอกที่สองตามคำใบ้ว่าเป็นหนังสยองขวัญที่พวกเขาจะต้องเข้าไปหากุญแจในหนังเรื่องนั้นและอีกครั้งที่พวกเขาทำสำเร็จสามารถพิชิตกุญแจดอกที่สองโดยการฝ่าเรื่องราวน่ากลัวในหนังไปได้ เมื่อได้กุญแจมาทั้งสองดอกแล้ว กลุ่มเวสก็ออกตามหาดอกสุดท้ายทันที แต่ไม่ทันไอร็อกและโนแลนที่รู้ที่อยู่ของด่านสุดท้ายเหมือนกัน ไอร็อกได้ร่ายคาถาสร้างเกราะคุ้มกันไม่ให้ใครผ่านเข้ามาในด่านสุดท้ายได้ เวสจึงประกาศให้ผู้เล่นทุกคนบนเซิร์ฟมาช่วยกันยับยั้งแผนการของโนแลน ขณะนั้นในชีวิตจริงซาแมนตาถูกบริษัท ไอ โอ ไอ จับตัวไปแต่ด้วยความช่วยเหลือของเวดทำให้ซาแมนตาหลุดออกจากห้องกักตัวได้ ซาแมนตาได้แอบเข้าไปในเกมใน ไอ โอ ไอ เพื่อช่วยปลดล็อกคาถาของไอร็อกและทำให้ฝ่ายของเวดเข้าไปในด่านสุดท้ายได้ ด่านสุดท้ายของดอกกุญแจที่สามจะต้องเอาชนะเกมอาตารีรุ่นดึกดำบรรพ์ให้ได้ซะก่อน โดยที่ ไอ โอ ไอ จะรวบรวมผู้เล่นหัวกะทิของเขาเพื่อฝ่าเกมนี้ไปให้ได้แต่ยังไงก็ยังไม่มีใครที่สามารถเอาชนะได้ จนฝั่งเวดได้เข้าไปถึงตัวเกม แต่โนแลนกลับใช้ระเบิดทำลายล้างที่มีผลต่อผู้เล่นทุกคนในเกมให้ตายเรียบ รวมถึงเวดและโนแลนด้วย ประมาณว่า ถ้าฉันไม่ชนะก็อย่าหวังว่าจะมีใครชนะในเกมนี้ แต่เวดกลับฟื้นคืนชีพได้ เพราะเหรียญจากพ่อบ้านที่ได้ให้เขาไว้ มันคือเหรียญชุบชีวิตนั่นเอง และเขาก็เล่นเกมด่านสุดท้ายจนจบชนะ เวดสามารถไขปริศนาได้ทั้งหมด และได้ไข Easter egg จากอวตารเจมส์ฮาลิเดย์กลับมาสู่ชีวิตจริง โนแลนก็ถูกจับกุม และพ่อบ้านในเกมคนนั้นก็คือ หุ้นส่วนที่ช่วยสร้างเกมกับเจมส์ฮาลิเดย์นั่นเอง เวดหรือพาซิโวก็กลายเป็นเจ้าของเกม The Oasis ทุกคนในเกมก็ยังคงได้เล่นเกมกันต่อไป โดยมีกลุ่มของเวดคอยดูแล และประกาศให้มีวันหยุด Oasis สอง วันต่อสัปดาห์ เพื่อให้ผู้คนหันมาอยู่ในชีวิตจริง และใช้เวลากับคนรอบข้างให้มากขึ้น เป็นอันจบหนัง ขอบคุณค่ะ